ฟิลเตอร์ในมือถือจับวิญญาณได้จริงฟิลเตอร์ที่ไม่ควรเปิดตอนดึก ฉันเจอฟิลเตอร์แปลกๆในโทรศัพท์ตัวหนึ่งมันถูกซ่อนอยู่ในแอปแต่งรูปที่ฉันโหลดมานานแล้วแต่ไม่เคยสังเกตเห็นชื่อของมันสั้นและเรียบง่ายจนน่าขนลุกแค่คำว่าอีกฝั่ง คำอธิบายใต้ชื่อเขียนไว้สั้นๆว่าฟิลเตอร์ทดลองตรวจจับพลังงานรอบตัว ตอนนั้นฉันไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นแค่ลูกเล่นขำๆของนักพัฒนาแอปที่อยากสร้างกระแสเลยลองเปิดเล่นดูตอนดึกสงัดในห้องนอนที่ปิดไฟมืดสนิทมีเพียงแสงรำไรจากเสาไฟถนนที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาเท่านั้น พอฉันกดเข้าแอปหน้าจอโทรศัพท์ก็สว่างวาบขึ้นมาภาพที่เห็นเหมือนมองผ่านกล้องปกติแต่สีมันเพี้ยนจนน่าประหลาดมันดูซีดจางและสั่นไหวเหมือนฟิล์มเก่าๆและที่แปลกที่สุดคือในหน้าจอมีจุดแสงสีขาวนวลลอยวงเวียนอยู่เต็มห้องไปหมดเหมือนฝุ่นมหาศาลที่กำลังเต้นระบำอยู่ในอากาศทั้งที่ในห้องไม่มีลมเลยสักนิด ฉันเริ่มนึกสนุกเลยกวาดมือถือไปรอบๆห้องจนกระทั่งหันกล้องไปทางประตูห้องนอนที่ปิดสนิททันใดนั้นฟิลเตอร์ก็ทำงานมันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเข้มล็อกเป้าหมายไว้ที่หน้าประตูพร้อมข้อความแจ้งเตือนตัวใหญ่ว่า พบสิ่งผิดปกติ ฉันหลุดหัวเราะออกมาเบาๆพลางส่ายหัวคิดในใจว่าแอปนี้มันทำมาดีจริงๆเอฟเฟกต์หลอกเด็กใช้ได้เลยฉันอยากรู้ว่าถ้าส่องตัวเองจะเป็นยังไงเลยค่อยๆหมุนมือถือกลับมาเพื่อใช้กล้องหน้า จนกระทั่งฉันเห็นภาพตัวเองบนหน้าจอ ในจอนั้นฉันยืนถือโทรศัพท์อยู่คนเดียวจริงๆแต่ตรงพื้นที่ว่างด้านหลังของฉันกลับมีเงาของใครบางคนยืนอยู่เงานั้นสูงใหญ่และดำสนิทเขายืนชิดหลังฉันมากๆจนเหมือนร่างนั้นกำลังจะซ้อนทับเข้ามาในร่างกายของฉัน ความเย็นวาบแล่นปราดไปทั่วแผ่นหลังฉันรีบหันหลังกลับไปมองทันทีด้วยความตกใจแต่หลังของฉันมีเพียงกำแพงว่างเปล่าและอากาศที่เหน็บหนาวไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยสักคนเดียว แต่พอฉันก้มกลับมามองที่หน้าจอโทรศัพท์อีกครั้งหัวใจฉันแทบจะหยุดเต้นเพราะเงานั้นมันกำลังเคลื่อนไหวมันค่อยๆยกมือที่ดูเรียวยาวผิดปกติขึ้นมาแล้ววางลงบนไหล่ของฉันในหน้าจอพอดีเป๊ะ ทันใดนั้นโทรศัพท์ในมือก็สั่นอย่างรุนแรงจนง่ามมือฉันชาไปหมดฟิลเตอร์เด้งข้อความใหม่ขึ้นมาด้วยตัวอักษรสีเลือดว่าตรวจพบการมองเห็นซ้อน ความกลัวพุ่งขึ้นขีดสุดฉันรีบใช้นิ้วที่สั่นเทากดปิดแอปทิ้งทันทีหน้าจอมือถือดับวูบแล้ว กลับสู่หน้าโฮมปกติฉันถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่พยายามบอกตัวเองว่ามันคือโปรแกรมมันคือเรื่องโกหก ฉันโล่งใจได้ไม่ถึงวินาทีจู่ๆกล้องหน้าของโทรศัพท์ก็เปิดขึ้นมาเองทั้งที่ฉันไม่ได้แตะต้องมันเลยสักนิด บนหน้าจอตอนนี้ปรากฏภาพฉันที่ยืนอยู่ในห้องมืดแต่สิ่งที่ทำให้ฉันกรีดร้องไม่ออกคือตัวฉันในหน้าจอนั้นไม่ได้มองมาที่กล้องแต่มันกำลังเหลือบตาลูกแก้วสีขาวโพลนมองไปที่พื้นที่ว่างเปล่าด้านหลังฉันด้วยสีหน้าสยดสยอง และมีเสียงแจ้งเตือนดังติ๊งขึ้นมาหนึ่งครั้งพร้อมข้อความสุดท้ายว่า อัปเดตฟิลเตอร์สำเร็จตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องอีกแล้ว เพราะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกครั้งที่ฉันถ่ายรูปไม่ว่าจะกล้องหน้ากล้องหลังหรือแม้แต่เงาสะท้อนในกระจกจะมีเงานั้นยืนติดอยู่กับฉันเสมอมันขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน และที่น่ากลัวที่สุดคือในรูปถ่ายล่าสุดที่ฉันเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เงานั้นไม่ได้ยืนอยู่ข้างหลังฉันอีกต่อไปแต่มันมาหยุดยืนอยู่ข้างหน้าและตัวฉันต่างหากที่เริ่มจางหายไปจนกลายเป็นเงาอยู่ข้างหลังมันแทน